มีข่าวประชาสัมพันธ์สำหรับนักเรียนนักศึกษาและก็ประชาชนนะครับที่ต้องการจะให้บุตรหลานของท่านนะครับประชาชนทั่วไปครับท,ร mmm. Officer, ที่ต้องการจะให้บุตรหลานของท่านนั้นได้เรียนต่อในระดับชั้นปวชหรือจะเป็นปวสก็ตามแต่ครับหรือนักเรียนนะคะรับที่กําลังเรียนอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ที่ใกล้จะจบแล้วนะครับถ้าต้องการจะเรียนต่อในระดับปวชหรือจะเป็นนักเรียนที่เรียนอยู่ในชั้นระดับปวชที่กําลังจะจบหรือระดับม .6 ที่กาลังจะจบนะครับแล้วก็ต้องการที่จะเรียนต่อในระดับชั้นปวสที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลโยีสตูลอำเภอควนกะหลงจังหวัดสตูลนะครับก็คืออีกหนึ่งทางเลือกให้กับทุกๆท,ท่านนะครับให้กับน้อ,นองๆน,นักเรียนให้กับประชาชนผู้ปกครองทุกท่านครับได้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการเลือกเรียนในาสาขาต่างๆของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลนะครับเรามาดูกันนะครับเขากําลังรับสมัครนักศึกษาใหม่อยู่กันตอนนี้ครับในปีการศึกษา2567นะครับ ซึ่งรอบนี้จะเป็นรอบประเภทของโคต้าในรอบที่2นะครับรับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนกระทั่งถึงวันที่29มกราคม2567ไม่เว้นวันหยุดร,รชาชการนะครับของการรับสมัครครับแล้วามาดูในส่วนของระดับปวชนะครับหรือระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพครับก็จะมีสาขาผลิตพืชเนี่ย20คนในการรับสมัครนะครับสาขาการผลิตสัตว์20คนช่างเกษตร20คน ผลิตสัตว์น้ำ20คนครับแล้วก็อุตสาหกรรมเกษตร,ร,ร20คนคอมพิวเตอร์ธุรกิจ20คนธุรกิจเกษตร,ร20คนแล้วก็การเกษตร,รอสอกอชอเนี่ยอีก50คนนะครับสำหรับการเปิดรับสมัครในสาขาต่างๆของระดับชั้นปวชหรือประกาศนียบัตรว,ตวิชาชีพนะครับรับสมัครสำหรับนักเรียนนะครับที่จบการศึกษาในาวุฒ ม .3 นะครับหรือมัธยมศึกษาปีที่3มครับมัธยมต้น3นะครับรวมไปถึงระดับปวชนะครับใครที so ่ต้องการจะเรียนต่อในระดับปวชก็คือผู้ที่สําเร็จการศึกษาในระดับม6ครับแล้วก็ผู้ที่สําเร็จการศึกษาในระดับปวชนะครับก็สามารถที่จะเรียนต่อในระดับปวสกันได้นะครับปวชใช้เวลาในการเรียน3ปีครับแล้วก็ปวสใช้เวลาในการเรียน2ปีนะครับตามหลักสูตรครับ ปวสจะมีสาขาพืชสวน20คนการผลิตสัตว์20คนอุตสาหกรรมเกษตร20คนเพราะเลี้ยงสัตว์น้ํา20คนครับแล้วก็เทคโนโลยีธุรกิจดิจิตัลเนะี่ย20คนครับเทคโนโลยีการจัดการธุรกิจเกษตรภาคปกติ20คนภาคสมทบ20คนครับแล้วก็สาขาการเกษตรภาคสมทบ20คนนะครับนี่คือในสาขาของปวสหรือประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะครับ เอกสารในการสมัครมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีรูปถ่ายหน้าตรงขนาด1นิ้วจำนวน3รูปครับแล้วก็สำเนาใบแสดงผลการเรียนนะครับในกรณีที่เราจบการศึกษาในวุฒิม3หรือวุฒิปวชหรือวุฒปวสที่อาจที่วุฒิม3มมปวชวนะครับที่จะใช้ในการสมัครของแต่ละระดับชั้นนะครับเหมือนที่บอกไปข้างต้นว่าถ้าเราต้องการจะสมัครเรียนในระดับปวชวเราจะต้องเป็นผู้ที่จบระดับชั้นม3นะครับ ถ้าเราต้องการจะเรียนต่อในระดับปวสเราจะต้องมีอาวุธที่จบในระดับชั้นม .6 th, หรือปวชนะครับแต่หลายๆท uhm, wi ่านบอกว่านักเรียนบอกว่าผมกําลังเรียนอยู่ชั้นม .3 นะครับกำลังจะจบแล้วเมษานี้ก็จะจบแล้วนะครับหรือกําลังเรียนอยู่ในชั้นปวชกําลังจะจบแล้วครับเมษานี้จะจบแล้วครับหรือจะเรียนอยู่ในชั้นระดับม .6 ครับเมษายนนี้จะจบแล้วครับนะครับและจะไปเรียนต่อระดับน่นนี่นั่นนะครับอ่า เรายังไม่มีใบจบครับกำลังจะจบแต่เรายังไม่มีใบแสดงผลการเรียนเราก็สามารถที่จะใช้หนังสือรับรองผลการเรียนได้ครับให้โรงเรียนออกหนังสือรับรองว่าเรานั้นกําลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3หรือกําลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นปวชหรือกําลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6นะครับแล้วเอาหนังสือรับรองผลการเรียนนี้แหละครับมาใช้ในการประกอบในการสมัครนะครับจํานวนหนึ่งฉบับนะครับ แล้วก็จะมีเอกสารอื่นๆไม่ว่าจะเป็นสำเนาทะเบียนบ้าน1ฉบับสำเนาบัตรประชาชน1ฉบับแล้วก็สำเนาหลักฐานอื่นๆถ้ามีอย่างเช่นเราเปลี่ยนชื่อเราเปลี่ยนนามสก,กุลครับต้องถ่ายเอกสารมาด้วยอย่างละ1ชุด1ชุด1ชุดนะครับอย่างละ1นฉบับครับหรือเอกสารอื่นๆอย่างเช่นสำเนาเกียรติบัตรเราเคยเป็นได้รับรางวัลนักกีฬาดีเด่นในด้านนู้นด้านนี้ด้านนันน้นนะครับหรือเราเคยเป็นเยาวชนดีเด่นอะไรเงี้ยนะครับสามารถที่จะใช้ประกอบการสมัครของการเป็น นักเรียนนักศึกษาที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลได้ด้วยนะครับาการสมัครนั้นจะต้องสมัครด้วยตนเองนะครับไปสมัครด้วยตนเองที่อาคารอำนวยการของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลน,นะครับอยู่ที่อำเภอควนกะหลงจังหวัดสตูลครับโดยเรานั้นสามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ฝ่ายงานทะเบียนครับเบอร์โทร0 6 1 9 6 1 96 1 9 6 7ครับ 0619611967นะครับงานทะเบียนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลนะครับหรือจะติดต่ออีกเบอร์หนึ่งก็ได้นะครับที่เบอร์0616625341ครับคุณวชิราพรนะครับ0616625341คุณวชิราพรครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่งานทะเบียนที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนะครับ เขาบอกว่าอยู่ประจําเรียนฟรีมีอาชีพนะครับเพราะฉะนั้นก็ในส่วนของอการเรียนอยู่ประจําเรียนฟรีมีอาชีพนี้ก็คือว่าในระดับชั้นปวชนะครับระดับชั้นปวชบางสาขามีที่พักมีหอพักให้ฟรีครับมีอาหารฟรีสามมื้อเช้าเที่ยงเย็นครับนะครับแล้วก็มีอาชีพให้ทำครับเพื่อสร้างรายได้ นะครับของการเรียนที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลส่วนในระดับชั้นปวสนั้นต้องติดต่อสอบถามดูนะครับว่าเขามีที่พักให้ไหมมีเรียนฟรีให้ไหมอะไรแบบนี้นะครับต้องติดต่อดูครับสลับในระดับชั้นปวชปวสนะครับปวสก็ชื่อชื่อเต็มเต็มก็คือหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะครับส่วนปวชชื่อเต็มเต็มก็คือประกาศนียบัตรวิชาชีพนะครับ ย้ำเบอร์โทรศัพอีกครั้งนึงครับติดต่อเจ้าหน้าที่งานทะเบียน0619611967ครับ0619611967นะครับหรือจะเป็นอีกเบอร์นึงก็คือ0616625341 0616625341คุณวชิราพรนะครับติดต่อกันได้เลยหรือจะติดต่อสอบถามทาง f เฟซบ o ๊กแฟนเพจของงานแนะแนว วศทอสตูลก็ได้นะครับหรือจะติดต่อทาง Facebook f แฟนเพจของอประชาสัมพันธ์วิทยาลัยกเกษตรและเทคโนโลยีสตูลก็ได้เช่นกันนะครับหลายๆช่องทางที่จะให้อาคุณผู้ชมหรือผู้ปกครองหรือจะเป็นนักเรียนนะครับที่ต้องการจะเรียนต่อในระดับชั้นปวชหรือจะเป็นระดับชั้นปวสที่วิทยาลัยกเกษตรและเทคโนโลยีสตูลน,นะครับก็ติดต่อสอบถามข้อมูลกันก่อนได้เลยนะครับยื่นเอกสารกันได้นะครับ แล้วหลายๆท่านบอกว่าเรียนอยู่กศนสมัครได้ไหมนะครับวุฒิกศนยื่นสมัครเรียนที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลได้เลยนะครับเรียนกศนเราไม่ต้องอายใครนะครับว่าเราเรียนกศนครับวุฒิกศนหรือเรียนที่กศนมีศักและสีเทียบเท่ากับโรงเรียนในระดับชั้นทั่วทั่วไปครับนะครับเทียบเท่ากันเลยครับเราเรียนกศนวุฒิม .3 วุฒิม .6 มีศักแ์เและสีเทียบเท่ากับการเรียนในโรงเรียนราชการหรือจะเป็นมีศักแ์เละสีเทียบเท่ากับโรงเรียนของเอกชนในระดับชั้นม3และม6ครับนะครับเพราะฉะนั้นเราเรียนในในในของอกศนนะครับเราต้องภูมิใจว่าเราเรียนในกศนครับเพราะเมื่อเราจบวุฒิการศึกษาม .3 หรือม6ถึงแม้จะเป็นจากกศนก็ตามแต่เราก็มีศักแ์เละสีเทียบเท่ากับโรงเรียนดังๆเทียบเท่ากับโรงเรียนทั่วทั่วไปครับ นะครับเพราะฉะนั้น assim, ใครที่เรียนในระดับชั้นของกศนไม่ว่าจะเป็นวุฒิม .3 กศนหรือจะเป็นวุฒิม .6 ของกศนคุณต้องภาคภูมิใจในตัวค <Impossible. S 1> ุณครับเพราะคุณคือผู้สําเร็จการศึกษาเทียบเท่ากับโรงเรียนทั่วๆไปครับมีศักล์ศสีเทียบเท่ากับโรงเรียนทั่วๆไปครับโรงเรียนเอกชนนะครับเขาก็มีศักล์ศีเทียบเท่ากับโรงเรียนของราชการครับหลงเหมือนกับโรงเรียนรัฐบาลครับนะครับเราเรียนกศนนะครับ ก็มีศักิ์และสีทเทยบเท่ากับโรงเรียนเหล่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องภาคภูมิใจในความเป็นของเ,อเรียนในระดับต่างๆของกศออนอนะครับนี่คือในเรื่องของอาวุธการศึกษาของคนที่จบในระดับม6กับม .3 ของอกศออนอนะครับสามารถที่จะยื่นสมัครเรียนต่างๆได้เลยครับหรือแม้แต่คนที่จบวุฒิม3กศนอจบวุฒิม6กกศนอ สามารถที่จะไปสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านได้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านได้ครับหรือจะไปสมัครเป็นอบตก็ยังได้เลยครับเพราะฉะนั้นใครที่เรียนในระดับชั้นของโรงเรียนที่เป็นกศออนอนะครับคุณก็มีศักิ์และสีเทียบเท่ากับโรงเรียนทั่วไปครับนะครับเพราะฉะนั้นจงภาคภาพพูมิใจว่าถึงแม้นเราจะเรียนกศนอเราก็มีศักิ์และสีเท่ากับโรงเรียนทั่วไปนะครับอ่าแล้วก็มาย้ําของเราอีกครั้งหนึ่งน,นะครับในส่วนของวิจยัยเกษตรและเทคโนโลยีสโตนครับ เขารับสมัครนักเรียนนักศึกษาใหม่ในปีการศึกษา2567นะครับประเภทโคต้าในรอบที่2ตั้งแต่บัดนี้จนถึงกระทั่งถึงวันที่29มกราคม2567โดยไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงของสงท้ายปีเกา่าตอนรับปีใหม่เนี่ยเขาอาจจะหยุดนะครับเพราะฉะเว้นสักนิดนึงในการไปสมัครสอบไปสมัครเรียนนะครับเอกสารต่างๆก็ตามที่เห็นในรูปตอนนี้นะครับหรือโทร,โทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับว่าวันนั้นเขาหยุดไหมอะไรงนี้นะครับ 0619611967ครับเจ้าหน้าที่งานทะเบียน0619616967นะครับอขออภัยครับ0619611967นะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง0616625341คุณวชิราพรงานทะเบียนของวิทยาลัยกเกษตรและเทคโนโลโยีสตูลน,นะครับติดต่อสอบถามข้อมูลกันได้ครับนี่คือเรื่องราวของข่าวสารดีๆที่นำมาประชาสัมพันธ์ให้กับ คุณผู้ชมทุกๆท่านได้รับทราบและก็นักเรียนได้รับทราบในเรื่องของการรับสมัครนักศึกษาใหม่จากทางวิทยาลายรรยัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลอำเภอควนกะหลงจังหวัดสตูลครับ